สวัสดีเด็กๆอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับครูดาวอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ใน ครั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ สิ่งที่คุณครูได้ให้ความรู้ไปนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนะคะเทคโนโลยีอวกาศที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ชนิดนะคะ ชนิดที่1ก็คือกล้องโทรทัศน์นะคะกล้องโทรทัศน์เนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการสำรวจนะคะ วัตถุหรือว่าดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะคะเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะก็เลยใช้กล้องโทรทัศน์เนี่ยส่องมองขึ้นไปนะคะเพื่อสำรวจลักษณะบ้างนะคะพื้นผิวบ้างนะคะว่า แต่ละชนิดเนี่ย มีลักษณะเป็นยังไงนะคะต่อไปชนิดที่2นะคะนั่นก็คือจรวดนะคะจรวดก็คือ วัตถุนะคะที่ เป็นอุปกรณ์เป็นพาหนะนะคะที่ ใช้ขึ้นไปสำรวจด้านบนเช่นเดียวกันนะคะโดย ลักษณะของจรวดก็จะเป็นลักษณะของการต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เมื่อ ท่อนสุดท้ายของจรวด ถูกปล่อยออกมานะคะ จรวดก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนนะคะในแนวดิ่งนะคะนั่นคือลักษณะของการทำงานของจรวดนะคะต่อไปชนิดที่3นะคะก็คือยานอวกาศนะคะยานอวกาศที่เราได้เรียนไปนะคะก็ มีทั้งแบบที่มีมนุษย์คอยบังคับแล้วก็ทั้งแบบที่ไม่มีมนุษย์บังคับนะคะซึ่งยานอวกาศนี้ก็จะ ขึ้นไปนะคะสำรวจรอบๆโลกของเราเช่นเดียวกันนะคะ และ นักเรียนคิดว่า เทคโนโลยีที่ใช้ ในการสำรวจอวกาศมีเพียงแค่นี้ไหมคะ แน่นอนได้ยินแบบนี้แล้ว ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะจะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็น เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่ มนุษย์เราเนี่ยได้ คิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะเพื่อใช้ในการ สำรวจถ่ายภาพวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าอาจจะเป็น ใช้ในการสังเกตการณ์นะคะ โดยอุปกรณ์ชนิดนี้นะคะจะทำหน้าที่แทนมนุษย์เรานะคะมนุษย์ของเราเนี่ยไม่จำเป็นออกไป ทำหรือว่าออกไป สำรวจเองนะคะจะมีอุปกรณ์ชนิดนี้ ทำหน้าที่แทนมนุษย์เรานั่นเองนะคะ เหตุผลที่ เขา ออกแบบขึ้นมาสร้างอุปกรณ์เหล่านี้ขึ้นมาเพื่อ ทำหน้าที่แทนมนุษย์ก็เพราะว่า กลัวว่า มนุษย์เนี่ยถ้าเราออกไปสำรวจแบบนั้นเนี่ยเราจะได้รับอันตรายนะคะเขาก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อ ลด การสูญเสียแล้วก็ ลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ย สามารถโคจรรอบโลกได้เช่นเดียวกันนะคะสามารถโคจรรอบ ดวงดาวต่างๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูกันเลยว่าอุปกรณ์ชนิดนี้ที่สามารถทำหน้าที่แทนมนุษย์ของเราเนี่ย คืออะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดาวเทียมกันครับ มีน้องๆคนไหนรู้จักดาวเทียมบ้างไหมเอ่ย ดาวเทียมก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์คิดค้นขึ้น ที่สามารถโคจรรอบโลกโดยอาศัยแรงดึงดูดของโลกทำให้สามารถโคจรรอบโลกได้ในลักษณะเดียวกันกับที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก และโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ วัตถุประสงค์ของสิ่งประดิษฐ์นี้เพื่อใช้ทางการทหาร การสื่อสาร การรายงานสภาพอากาศ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เช่นการสำรวจทางธรณีวิทยา สำรวจสภาพอากาศ รวมถึงการสังเกตวัตถุและดวงดาวกาแล็กซี่ต่างๆ แล้วน้องๆทราบไหมครับว่าเราใช้ประโยชน์จากดาวเทียมได้อย่างไร น้องๆลองมองที่ภาพสองภาพนี้สิครับ คุ้นๆหรือเปล่า ภาพนี้คือภาพจานดาวเทียมครับ จานดาวเทียมก็มีไว้รับสัญญาณจากดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลกครับ โดยดาวเทียมจะส่งสัญญาณมายังโลก แล้วจานดาวเทียมที่เราติดตั้งไว้นี่แหละครับ ก็จะรับและค้นหาสัญญาณนั้น เช่น รับสัญญาณโทรทัศน์เป็นต้นครับ เอาเลยครับน้องๆ ลองดูภาพต่อไปนี้นะครับ ภาพนี้คือภาพคนกำลังคุยโทรศัพท์ น้องๆ เคยสงสัยไหมครับว่าเราสามารถพูดคุยและได้ยินเสียงของอีกคนจากโทรศัพท์ได้ยังไง นั่นก็เพราะว่าโทรศัพท์มีตัวรับสัญญาณคลื่นจากดาวเทียมนั่นเองครับ ตอนนี้เรามารู้จักกับระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมกันดีกว่านะครับ ระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมนั้น เป็นระบบสื่อสารเพื่อใช้แก้ปัญหาในการสื่อสาร หรือข้อจำกัดของการสื่อสารและความต้องการที่จะสื่อสาร เพื่อกระจายข้อมูลข่าวสารไปยังผู้รับจำนวนมากๆ ได้อย่างรวดเร็ว โดยดาวเทียมจะถูกส่งขึ้นไปลอยอยู่ในตำแหน่งวงโคจรของโลก ซึ่งมีระยะห่างจากพื้นโลกประมาณ 36,000 ถึง 38,000 กิโลเมตร และโคจรตามการหมุนของโลก ดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลกจะทำหน้าที่เหมือนสถานีทวนสัญญาณ คือจะรับสัญญาณที่ยิงขึ้นมาจากสถานีภาคพื้นดิน เรียกสัญญาณนี้ว่าสัญญาณขาขึ้น หรือเรียกว่าอัพลิงก์ไปยังดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลก และดาวเทียมจะตรวจสอบตำแหน่งของสถานีปลายทาง เพื่อส่งสัญญาณเชื่อมต่อขาลง หรือเรียกว่าดาวลิงก์นั่นเองครับ น้องๆสงสัยไหมครับว่าทำไมดาวเทียมจึงสามารถลอยค้างอยู่ในอวกาศได้ นั่นก็เพราะว่าขณะที่ดาวเทียมโคจรรอบโลก ดาวเทียมจะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก คือไม่มีแรงกระทำระหว่างเท้ากับพื้น น้องๆรู้ไหมครับว่าดาวเทียมแต่ละดวงนั้นมีวงโคจรอยู่ในระยะที่ต่างกัน เรามาดูวงโคจรของดาวเทียมกันดีกว่านะครับ ซึ่งวงโคจรของดาวเทียมนั้นมี 3 ระยะด้วยกัน ดังนี้ครับ วงโคจรระยะต่ำอยู่สูงจากพื้นโลกไม่เกิน 1,000 กิโลเมตร ใช้ในการสังเกตการณ์สำรวจสภาวะแวดล้อม ถ่ายภาพ จะไม่สามารถใช้งานครอบคลุมบริเวณใดบริเวณหนึ่งได้ตลอดเวลา เพราะมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูง แต่จะสามารถบันทึกภาพคลุมพื้นที่ตามเส้นทางวงโคจรที่ผ่านไป ดาวเทียมวงโคจรระยะต่ำขนาดใหญ่บางดวงนะ สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในเวลาค่ำหรือก่อนสว่าง เพราะดาวเทียมจะสว่างเป็นจุดเล็กๆ เคลื่อนที่ผ่านในแนวนอนอย่างรวดเร็ว วงโคจรระยะปานกลางอยู่ที่ระยะความสูงตั้งแต่ 1,000 กิโลเมตรขึ้นไป ส่วนใหญ่ใช้ในด้านอุตุนิยมวิทยา และสามารถใช้ในการติดต่อสื่อสารเฉพาะพื้นที่ได้ แต่หากจะติดต่อให้ครอบคลุมทั่วโลกจะต้องใช้ดาวเทียมหลายดวงในการส่งผ่าน วงโคจรประจำที่เป็นดาวเทียมเพื่อการสื่อสารเป็นส่วนใหญ่ อยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ 35,780 กิโลเมตร เส้นทางโคจรอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตร เรียกทั่วๆไปว่าดาวเทียมค้างฟ้า น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าการสื่อสารผ่านระบบดาวเทียมนั้นเป็นยังไง เรามารู้จักกับประเภททำหน้าที่ของดาวเทียมกันดีกว่านะครับ ว่าดาวเทียมนั้นมีหน้าที่ยังไงบ้าง ดาวเทียมสื่อสารเป็นดาวเทียมที่ต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าทำงานตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เพื่อที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายการสื่อสารของโลกเข้าไว้ด้วยกัน ดาวเทียมสื่อสารเมื่อถูกส่งเข้าสู่วงโคจร มันก็พร้อมที่จะทำงานได้ทันที มันจะส่งสัญญาณไปยังสถานีภาคพื้นดิน สถานีภาคพื้นดินก็จะรับสัญญาณ แล้วกระจายสัญญาณไปยังจุดรับสัญญาณต่างๆบนพื้นโลก ดาวเทียมสื่อสารสามารถส่งผ่านสัญญาณโทรศัพท์ ข้อมูลต่างๆ รวมถึงสัญญาณภาพโทรทัศน์ได้ไปยังทุกหนทุกแห่ง ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรและสภาพแวดล้อมของโลก โดยการทำงานของดาวเทียมสำรวจทรัพยากร ซึ่งอุปกรณ์บันทึกข้อมูล อุปกรณ์ถ่ายภาพที่ติดตั้งอยู่บนดาวเทียม มักจะได้รับการออกแบบให้มีความสามารถถ่ายภาพ และมีความหลากหลายในรายละเอียดของภาพได้อย่างเหมาะสม เพื่อประโยชน์ในการจำแนกประเภททรัพยากรที่สำคัญๆ เช่น เพื่อถ่ายภาพหลายช่วงคลื่นของผิวโลก เพื่อเก็บและถ่ายทอดข้อมูลจากสถานีณจุดต่างๆ บนภาคพื้นดิน ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา เป็นดาวเทียมที่ทำหน้าที่ตรวจความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศเพื่อการพยากรณ์อากาศ ด้วยภาพถ่ายเรดาร์และภาพถ่ายอินฟราเรด เนื่องจากดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาเป็นดาวเทียมสำรวจประเภทหนึ่ง จึงมีอุปกรณ์บนดาวเทียมคล้ายกับดาวเทียมสำรวจทรัพยากร จะแตกต่างกันก็เพียงหน้าที่การใช้งาน ระบบหาตำแหน่งโดยใช้ดาวเทียม หรือดาวเทียมในการเดินทางแต่ละครั้ง สิ่งที่มนุษย์เราต้องใช้ตั้งแต่เริ่มออกเดินทาง คือสิ่งที่ช่วยบอกเราได้ว่ากำลังเดินทางไปยังตำแหน่งใดๆ ในอดีตนั้นเครื่องมือที่นำมาใช้บอกทิศทางมีเพียงแค่เข็มทิศเท่านั้น ซึ่งประโยชน์ของดาวเทียม GPS นี้มีดังนี้ครับ การนำร่องจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งตามต้องการ การติดตามการเคลื่อนที่ของคนและสิ่งของ การสำรวจวัดและการทำแผนที่ ใช้กับระบบจราจร ใช้อ้างอิงในการวัดเวลาที่เที่ยงตรงที่สุดในโลกเป็นต้น ดาวเทียมสังเกตการดาราศาสตร์ เป็นดาวเทียมที่มีกล้องโทรทัศน์และอุปกรณ์ดาราศาสตร์สำหรับศึกษา สำรวจตรวจวัดวัตถุท้องฟ้า และปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ดาวเทียมสังเกตการดาราศาสตร์มีทั้งประเภทที่โคจรรอบโลก และประเภทที่โคจรผ่านไปใกล้ดาวเคราะห์ หรือลงสำรวจดาวเคราะห์ ซึ่งเรียกดาวเทียมประเภทหลังนี้ว่า ยานอวกาศ เช่น ยานอวกาศ Voyager ที่โคจรเฉียดดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน เป็นต้น
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบกันหรือเปล่าครับ ประเทศไทยของเราอะนะยังมีดาวเทียมดวงแรก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามดาวเทียมอย่างเป็นทางการว่าไทยคม เพื่อเป็นสัญลักษณ์เชื่อมโยงประเทศไทยกับเทคโนโลยีสื่อสารใหม่ๆ ในปัจจุบันดาวเทียมไทยคมมีทั้งหมด 5 ดวง ได้แก่ ดาวเทียมไทยคม 1A และ 2 ซึ่งมีลักษณะเหมือนกัน ดาวเทียมไทยคม 3 และดาวเทียมไทยคม 5 มีลักษณะที่เหมือนกัน ดาวเทียมไทยคม 4 หรือดาวเทียม IP Star นั่นเองครับ เรามารู้จักข้อดีและข้อเสียของระบบสื่อสารดาวเทียมกันดีกว่านะครับน้องๆ ข้อดีและข้อเสียของระบบดาวเทียม ข้อดี 1. ส่งสัญญาณครอบคลุมไปยังทุกจุดของโลกได้ 2. ค่าใช้จ่ายในการบริการส่งข้อมูลของระบบดาวเทียมไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางที่ห่างกันของสถานีพื้นดิน ข้อเสียอาจจะถูกกระทบโดยสภาพอากาศที่แปรปรวน เนื่องจากระยะทางของดาวเทียมไกลจากพื้นโลกมาก
เป็นไงบ้างคะจากที่นักเรียนดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะจะเห็นว่าดาวเทียมที่นักเรียนรู้ที่เรารู้จักกันเนี่ยคืออะไร ดาวเทียมที่เรารู้จักกันก็คือสิ่งที่มนุษย์ เป็นผู้คิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะเพื่อใช้ประโยชน์เพื่อนำไปโคจรรอบโลกนะคะ เมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะไปใช้ประโยชน์เนี่ยต่างๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการสำรวจเพื่อการถ่ายภาพเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ การโทรคมนาคมหรือว่าการสื่อสารนะคะ การอุตุนิยมวิทยาหรือว่าการพยากรณ์อากาศนะคะ การใช้ประโยชน์ทางด้านการทหารนะคะหรือแม้กระทั่งการ ทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ละชนิดเนี่ยก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นดาวเทียมสื่อสารหรือว่าดาวเทียมโทรคมนาคมนะคะก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงเครือข่ายการสื่อสารของโลกเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันนะคะสามารถรับแล้วก็ส่งสัญญาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ สัญญาณโทรทัศน์หรือสัญญาณสำหรับวิทยุสื่อสารเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ดาวเทียม อีกชนิดหนึ่งที่เป็นดาวเทียม ใช้ในการสำรวจทรัพยากรนะคะก็ จะมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ถ่ายภาพติดอยู่ด้วยนะคะ เมื่อถ่ายภาพแล้วก็สามารถรับแล้วก็ส่ง รูปภาพเหล่านี้ เกี่ยวกับ ไปยังภาคพื้นดินได้นะคะเพื่อให้มีการ รับภาพได้นะคะดาวเทียม อุตุนิยมวิทยาหรือว่าการพยากรณ์อากาศนะคะดาวเทียมเหล่านี้นะคะจะทำหน้าที่ในการ สำรวจนะคะ สภาพอากาศนะคะซึ่งจะทำหน้าที่ร่วมกับ ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรนะคะมีการถ่ายภาพแล้วก็บันทึกภาพเนี่ย แล้วก็จะมีการเก็บข้อมูลนะคะส่งไป ให้ข้อมูลเนี่ยสะท้อนกลับมายังภาคพื้นดินได้นะคะ สามารถบอกได้ว่าฝนฟ้าอากาศแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ใช้ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะ ดาวเทียมที่ ระบุตำแหน่งหรือว่าบอกตำแหน่งนะคะดาวเทียมประเภทนี้นะคะจะมี ระบบ GPS นะคะ ใช้สำหรับการนำทางเดินทางนะคะเพื่อบอกตำแหน่งต่างๆนะคะให้ ทำงานได้อย่างสะดวกขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งตอนนี้นะคะก็ ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถจะเป็นเรือนะคะก็มีการติดสัญญาณ GPS นะคะเพื่อบอกตำแหน่งที่ต้องการจะไปเนี่ย เพื่อให้เราเดินทางได้สะดวกขึ้นก็มีนะคะซึ่งดาวเทียมที่ระบุตำแหน่งได้นี้นะคะก็จะ ทำงานร่วมกับ อีกดาวเทียมอีกหลายๆตัวนะคะ ทีนี้ นักเรียนก็ทราบ ชนิดต่างๆแล้วว่าดาวเทียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วนักเรียนทราบไหมว่าดาวเทียมดวงแรกของโลกเลยที่ขึ้นไปโคจรรอบโลกเนี่ยชื่อว่าอะไร ให้เวลา3วิ คิดทันไหม1 2 3คิดได้ไหมคะว่าดาวเทียมดวงนั้นชื่อว่าอะไร นักเรียนเคยได้ยินหรือเคยได้รู้จักชื่อดาวเทียมที่ชื่อว่าสปุตนิกไหมคะ นั่นแหละค่ะสปุตนิกคือดาวเทียมดวงแรกของโลกที่ถูกส่งขึ้นไป โคจรรอบโลกของเรานะคะซึ่งดาวเทียมสปุตนิกนี้นะคะ ถูกส่งขึ้นไปเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะคะโดย มีชาวรัสเซียนะคะคอยส่งขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปทำอะไรนั้น นักเรียนทราบว่า บริเวณรอบโลกของเรามีชั้นบรรยากาศอยู่ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะดาวเทียมสปุตนิกขึ้นไปเพื่อ ตรวจสอบ ชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศก็จะมีอยู่อีกหลายชั้นแต่สปุตนิกเนี่ยจะขึ้นไปตรวจสอบชั้นบรรยากาศที่มีชื่อว่าไอโอโนสเฟียร์นะคะขึ้นไปสำรวจ ว่าชั้นบรรยากาศนั้นมีลักษณะเป็นยังไงแค่นั้นยังไม่พอนะคะยังขึ้นไปสำรวจพื้นผิวโลกด้วยว่าพื้นผิวโลกของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนั่นคือดาวเทียมดวงแรกของโลกนะคะแต่ทีนี้นักเรียนทราบไหมว่าประเทศไทยของเรา ก็มีดาวเทียมดวงแรกเช่นกัน ทราบไหมคะว่าดาวเทียมดวงแรกของไทยชื่อว่าอะไร นักเรียนเคยได้ยิน ดาวเทียมไทยคมไหมคะ ดาวเทียมไทยคมเป็นดาวเทียมที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราพระราชทานนามให้นะคะ ชื่อว่าดาวเทียมไทยคม ซึ่ง ดาวเทียมไทยคมนี้นะคะจะเป็นดาวเทียมที่ใช้สำหรับสื่อสารนะคะ ขึ้นไป ในอวกาศเนี่ย วันที่ 18 ธันวาคม 2536 นะคะ ซึ่ง ดาวเทียมของไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายตัว แต่ตอนนี้ที่ใช้อยู่นะคะ ที่ใช้อยู่ที่ใช้ได้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ดวงนะคะ ดาวเทียม ดวงอื่นที่ไม่ได้ใช้แล้วก็จะ สิ้นอายุการใช้งานไปนะคะ ทีนี้ พอจะได้รับความรู้ไปพอสมควรแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของดาวเทียม ทีนี้ ก็ มาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีไหมคะครูดาวจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะทำในเรื่องของดาวเทียมเนี่ยค่ะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ 5 ข้อนี้นะคะครูดาวจะให้เป็นคำถามแล้วก็เว้นไว้ตอบนะคะ ซึ่ง นักเรียนที่มีอุปกรณ์นะคะเครื่องปริ้นนักเรียนก็สามารถปริ้นได้เลยนะคะหากนักเรียนไม่มีอุปกรณ์สำหรับปริ้นนักเรียนก็ลอกโจทย์นะคะลงในสมุดหรือลงในใบงานกระดาษ A4 ได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลว่าจะต้องทำใส่ไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้ามีสมุดทำใส่สมุดถ้าไม่มีสมุดก็ทำใส่กระดาษ A4 นะคะหรือถ้ามีเครื่องปริ้น ก็สามารถปริ้นได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจอะไร นักเรียนอยากสอบถามเพิ่มเติมถามมาได้ตลอดเวลานะคะ จะถามทาง inbox Facebook ก็ได้นะคะจะถามทาง ส่วนตัว LINE มาก็ได้นะคะยินดีรับฟังนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะครูดาวก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะหากนักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดู ได้นะคะหรือหากต้องการสืบค้นความรู้เพิ่มเติมนะคะนักเรียนก็สามารถ สืบค้นทาง Google ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะ